เมื่อเช้าตรู่ของวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันหนึ่ง หรือประมาณ แปดโมงสี่สิบห้า ตามเวลาท้องถิ่น ผู้คนชาวอเมริกันเป็นอันต้องตกตะลึงอย่างหนัก เมื่อมีเครื่องบินสองลำพุ่งเข้าชนตึกแฝด World Trade Center ในนครนิวยอร์ก และอีกสองลำพุ่งชนเพนทากอน และตกที่ทุ่งหญ้าแถวเพนซิลเวเนียตามลำดับ โดยฝีมือของกลุ่มก่อการร้ายอัลกออิดะห์ แต่ก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งละครับ ตั้งสมมติฐานขึ้นมา ว่าผู้ก่อการร้ายที่แท้จริงนั้นเป็นใคร ตั้งไว้ได้อย่างน่าสนใจทีเดียวละครับ วันนี้นะฮะ เราจะมาเล่าเหตุการณ์ ไนน์ อีเลฟเว่น และทฤษฎีสมคบคิดนี้กันละครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับ KRACHED อยากเล่า เล่าทุกเรื่องที่อยากจะรู้ ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันหนึ่ง เครื่องบินโดยสารของสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์ เที่ยวบินที่ สิบเอ็ด บินพุ่งชนตึก World Trade Center หนึ่ง โดยในขณะนั้นนะครับ ผู้คนต่างตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าละฮะ ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร และยังไม่มีใครคาดคิดนะครับว่ามันคือการก่อการร้ายและการโจมตีสหรัฐอเมริกาของกลุ่มก่อการร้ายอัลกออิดะห์ บรรดาสื่อมวลชนทุกสำนัก ต่างแพร่ภาพขณะที่ตึก World Trade Center หนึ่ง ได้รับความเสียหาย ไฟกำลังลุกไหม้ และมีกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาเป็นจำนวนมาก และระหว่างที่ผู้คนทั่วโลกนั้นนะครับกำลังสับสนมึนงงกับภาพที่เห็นอยู่ ก็ได้มีเครื่องบินลำที่สองของ United Airlines เที่ยวบินที่ หนึ่งเจ็ดห้า พุ่งเข้าชนตึก World Trade Center สอง ทำให้ผู้คนที่เห็นเหตุการณ์เริ่มแน่ใจแล้วล่ะครับว่าเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้านี้มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่อุบัติเหตุแน่นอนล่ะครับ และเหตุการณ์โศกนาฏกรรมก็ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ เพราะหลังจากนั้นได้มีเครื่องบินลำที่สามของ American Airlines เที่ยวบินที่ เจ็ดสิบเจ็ด ได้พุ่งเข้าชนอาคารเพนทากอนในรัฐเวอร์จิเนีย ส่วนเครื่องบินลำที่สี่ของ United Airlines เที่ยวบินที่ เก้าสิบสาม ตกลงบนทุ่งหญ้าในรัฐเพนซิลเวเนียก่อนจะถึงเป้าหมายการก่อการร้าย โดยคาดกันว่าเป้าหมายอาจจะเป็นอาคารรัฐสภาในวอชิงตันดีซี จากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้นะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น สามพัน กว่าชีวิตเลยละฮะ เหตุการณ์ก่อการร้ายครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นครั้งที่ร้ายแรงที่สุดเหตุการณ์หนึ่งในประวัติศาสตร์โลก และทุกคนก็ทราบกันดีว่านับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทุกอย่างก็ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิม ผู้คนชาวอเมริกันนะครับ ยังคงทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น ทุกครั้งที่ชาวนิวยอร์กได้ยินเสียงเครื่องบิน ทุกครั้งที่มีแรงสั่นสะเทือน หรือแม้แต่อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นไฟดับทั่วเมือง ผู้คนก็จะรู้สึกหวาดผวา และรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาทันทีละฮะ หลังจากการเกิดเหตุนะครับรัฐบาลสหรัฐอเมริกาได้พุ่งเป้าสงสัยไปที่กลุ่มการก่อการร้ายอิสลามหัวรุนแรงหรือกลุ่มอัลกออิดะในเวลานั้นอย่างรวดเร็ว ว่าโอซามะบินลาเดนผู้นำของกลุ่มอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ทั้งหมดล่ะครับ แต่บินลาเดนนะครับก็ได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาและความเกี่ยวข้องทั้งหมดไปในตอนแรก แต่สุดท้ายนะครับอีกสามปีต่อมาหรือในปี สองพันสาม บินลาเดนก็ได้ออกมายอมรับนะครับว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุทั้งหมด โดยเหตุจูงใจในการก่อเหตุครั้งนี้ ก็เพื่อต้องการตอบโต้อเมริกานะครับที่อเมริกาให้การสนับสนุนอิสราเอล ทั้งยังคงกองกำลังทหารไว้ในซาอุดิอาระเบียและการลงโทษต่ออิรักอีกด้วยล่ะครับ ส่วนอเมริกานะครับดำเนินการตอบโต้โดยประกาศสงครามต่อต้านการก่อการร้ายทันที ส่งกองกำลังทหารนะครับเข้าสู่อัฟกานิสถานเพื่อขับไล่รัฐบาลตาลิบันซึ่งให้ที่พักพิงแก่กลุ่มอัลกออิดะ และในเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบเอ็ด นะครับหลังจากบินลาเดนลอยนวลมาเกือบสิบปีก็ถูกพบตัวและถูกสังหารไปในที่สุดแล้วครับ แม้ว่าคนทั่วไปนะครับจะเชื่อว่าผู้อยู่เบื้องหลังการก่อเหตุในวันนั้นคือกลุ่มอัลกออิดะ กลุ่มก่อการร้ายศัตรูหมายเลขหนึ่งของสหรัฐอเมริกา แต่นับตั้งแต่เกิดเหตุ สิบเอ็ด กันยา สองพันหนึ่ง ก็มีทฤษฎีสมคบคิดผุดขึ้นมามากมายแล้วฮะ ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีที่ว่าสายลับอิสราเอลนั้นเป็นผู้ก่อเหตุอย่างแท้จริง หรือทฤษฎีที่ว่าเหตุ สิบเอ็ด กันยานั้นเป็นฝีมือของกลุ่มก่อการร้ายอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ใช่กลุ่มอัลกออิดะ แต่ก็ไม่มีทฤษฎีไหนนะฮะจะโด่งดังและน่าตกใจเท่ากับทฤษฎีที่ว่าแท้จริงแล้วรัฐบาลของจอร์จ ดับเบิลยู บุชเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์สถานโลกครั้งนี้ก็เพื่อเป็นข้ออ้างนะครับในการที่จะบุกรุกอิรักเพื่อยึดครองทรัพยากรสำคัญสำคัญ นั่นก็คือน้ำมันนั่นแหละฮะและปูทางสู่การครอบครองชาติต่างๆในตะวันออกกลางอีกด้วย ก็อาจจะเป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรง และก็ไม่น่าเชื่ออยู่เหมือนกันนะฮะว่าใครมันจะกล้าระเบิดบ้านตัวเองใครจะไปทำแบบนั้น แต่ในระยะเวลาที่ผ่านมาได้มีการนำเสนอหลักฐานต่างๆมากมาย เพื่อสนับสนุนทฤษฎีสมคบคิดนี้ล่ะครับ เช่น ภาพยนตร์สารคดีเรื่อง Loose Change ผู้กำกับนะครับได้รวบรวมบทสัมภาษณ์ และข้อมูลอื่นๆที่น่าสนใจเป็นอย่างมากแล้วฮะ เราลองไปฟังกันดูเลยนะครับ เริ่มจากการที่ตึก World Trade Center นั้นถล่มลงมาในแนวตั้ง คล้ายกับการที่ตึกถล่มลงมานั้นเหมือนมีการวางระเบิดอาคารเพื่อรื้อทำลายตึกของมืออาชีพนะครับ ซึ่งนักฟิสิกส์ต่างๆก็ยืนยันนะครับว่าการที่ตึกถล่มลงมาในแนวตั้งนั้นน่ะถือว่ามันค่อนข้างผิดหลักฟิสิกส์อย่างมากแล้วฮะเพราะการที่ตึกจะถล่มลงมาจากการที่เครื่องบินบินชนนั้นมันจะไม่ใช่ลักษณะนี้แหละครับ และ Tower เจ็ดนะครับของตึก World Trade Center ก็เกิดถล่มอย่างรวดเร็ว ทั้งที่ไม่ได้มีการถูกโจมตีแต่อย่างใด เหมือนจงใจวางระเบิดนะครับให้ระเบิดตามๆกันกับตึกหนึ่งและตึกสองนั่นแหละฮะ รวมถึงมีการซื้อขายหุ้นจำนวนมากๆเลยนะฮะใน Wall Street อย่างสะพัดขณะนั้น เหมือนว่ามีบางคนบางกลุ่ม รู้ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นล่วงหน้า จึงรีบจัดการหุ้นในมือของตน และกระแสข่าวที่ว่าเพนตากอนไม่ได้ถูกเครื่องบินอเมริกันแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ เจ็ดสิบเจ็ด พุ่งชน แต่เป็นอาวุธของฝ่ายอเมริกันเองต่างหากที่โจมตี เพราะซากเครื่องบินนั้นหายไปอย่างรวดเร็วนั่นเองล่ะครับ ทฤษฎีสมคบคิดนะครับ ก็คือเรื่องเล่าบทความที่สร้างมาจากความคิดของคนหรือคนกลุ่มหนึ่ง โดยนำเหตุการณ์ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นมาประติดประต่อเข้าด้วยกัน ลักษณะของทฤษฎีสมคบคิดโดยทั่วไปนั้นนะครับ อาจจะมีข้อเท็จจริงประกอบแค่เพียงส่วนเดียวเท่านั้น เพียงเพื่อเสริมให้เกิดความน่าเชื่อถือมากขึ้น อาจมีเหตุผลสนับสนุน จากความเชื่อส่วนบุคคล ความเชื่อทางศาสนา การเมือง หรือทางวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าเชื่ออะไรที่เราได้ยินมาได้ฟังมาทั้งหมด ฟังไว้เพื่อเป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจของเราเองดีกว่า และควรใช้วิจารณญาณก่อนที่จะเชื่อเรื่องนั้นๆด้วย เหตุการณ์วันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่เกิดขึ้น เกิดจากการที่มนุษย์มีความบาดหมางระหว่างชาติกัน จนจำเป็นจะต้องเข่นฆ่ากันเอง เพื่ออำนาจ เพื่อผลประโยชน์ และเพื่อความเชื่อที่ต่างฝ่ายต่างก็เชื่อว่าตนถูก ทั้งที่จริงแล้วเรื่องทั้งหมดนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำ มนุษย์ไม่ควรมาเข่นฆ่ากันเอง โลกไม่ควรวุ่นวายเพราะมนุษย์ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วย นี่ก็เป็นเรื่องราวบางส่วนของเหตุการณ์นี้นะครับ ที่เรามาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องไว้ด้วยนะฮะ จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ